สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับ Poona ยู เอส เอ กันอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้จะพี่น้องจ๋าปูนาจะมาเว้าถึงประเด็นการซื้อบ้านของปูนานะคะที่ปูนาเคยลงคลิปไปนะคะที่ปูนาไปหาซื้อบ้านให้คนเช่านะคะแล้วก็ปูนาก็ได้ทำการ วางมัดจำไปเรียบร้อยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นที่จะมาฟังพร้อมๆกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะอยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนเนาะจ้ะเนาะสำหรับปูนาก็สบายดีค่ะอยู่ดีมีสุขค่ะอยู่อเมริกากะ ทำหัวทำสวนนะคะ กะตามที่เห็นในคลิปนะคะก็ มีความสุขไปมือๆค่ะในชีวิตวัยเกษียณเนาะค่ะเนาะ กะเดี๋ยวปูนาจะ มาเว้าให้เพื่อนๆฟังนะว่าหลังจากที่ปูนาตกลงซื้อบ้านแล้วมันเป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันนะคะว่าตลาดบ้านมันเป็นยังไงในอเมริกาตอนนี้แล้วก็ การซื้อบ้านของปูนาเนี่ย ไปถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ ก็นะคะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องมาฟังกันนะเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนถามปูนามาพี่ปูนาเป็นจังไดเนาะเรื่องบ้านเป็นจังไดคะ ตกลงว่าได้ซื้อแล้ว จัดการยังเรียบร้อยแล้วหรือยังหรือว่าเป็นจังไดคะเดี๋ยวปูนาจะมาเว้าให้ฟังนะคะ อ่ามาเริ่มต้นนะคะหลังจากที่ ปูนากับสามีเนี่ย ไปต่อสู้ กับไอ้คู่แข่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ปูนากับสามีก็เป็นว่าอ่าเป็นผู้ชนะในการอ่า อ่า อ่าตกลงราคาบ้าน เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาเลือกปูนาที่จะขายบ้านให้หลังจากที่ ตกลงกันแล้วว่าเขาจะขายเจ้าของบ้านจะขายบ้านให้ปูนากับสามีเนี่ยปูนาก็ต้องทำเอกสาร เอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านคือตามคือแบบว่า ทำสัญญาเกี่ยวกับเอกสารการจะซื้อบ้านเนี่ยว่าเออ บ้านหลังนี้เขาเจ้าของบ้านเขาจะ ขายให้ปูนาแล้วปูนาต้องเซ็นเอกสารเกี่ยวกับว่าการที่เราจะตกลงซื้อบ้านว่าถอก็เซ็นเรียบร้อยทางทางอินเทอร์เน็ตและหลังจากนั้น ภายในห้าวันเนี่ยหรือสิบวันเนี่ยปูนาต้องไป จ้าง คนมาตรวจสอบคุณภาพของบ้านเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยถ้าคุณจะซื้อบ้านเนี่ยคุณต้องไปจ้าง คนที่ มีอาชีพตรวจสอบบ้านนะคะคือภาษาอังกฤษเขาว่า inspection นะคะแล้วก็ inspector นี่แหละแล้วก็ต้องมีคนมาตรวจความเรียบร้อยภายในบ้านว่าจุดไหนที่เสียหายหรือว่าจุดไหนที่ต่อเติมแล้วมีใบอนุยงอนุญาตไหม และหลังจากนั้นนะคะปูนากับสามีก็ไปจ้าง ไปจ้างคนมามาตรวจสอบบ้าน และหลังจากนั้นปูนาก็เอาเงินไปมัดจำ การไปมัดจำนี่ต้องเอาเงินไปมัดจำที่ที่บริษัทเขาเรียก title company title company คือเป็นบริษัทที่ มันเป็นระหว่างเป็นบริษัทระหว่างคนขายกับคนซื้อ ต้องไป ไปเซ็นสัญญากัน เพราะว่าการซื้อบ้านนี่มันต้องมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเพื่อจะเป็นตัวแทนว่าเออคนขายคนเจ้าของบ้านขายบ้านให้คนเจ้าของใหม่แล้วนะอะไรอย่างนี้เพื่อจะได้เป็นหลักฐานว่า เขาขายบ้านจริง เพราะว่า Title Company มันเป็นคล้ายๆกับบริษัทที่แบบว่าคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆกับทนายนะแต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นแยกไปอีกส่วนหนึ่งว่าคือเป็นบริษัทที่รับรอง การซื้อขายบ้านว่าซื้อขายบ้านกันถูกต้องตามกฎหมาย เขาจะรองรับเราให้ว่าเออเรานี่เป็นเจ้าของอ่าอ่า เจ้าของบ้านใหม่นะอะไรอย่างนี้ก็จะมีการทำเซ็นสัญญงสัญญาผ่านบริษัทอ่า Title Company นี่นะคือเป็นผู้อ่า เป็นบริษัทที่ ทำสัญญาให้ระหว่างผู้ขายบ้านแล้วก็ผู้ซื้อบ้านใหม่เพื่อเป็นการตกลงกันว่า คุณได้ขายบ้านให้เจ้าคนใหม่แล้วนะอย่างนี้เขาก็จะเป็นบริษัทที่รับประกันความปลอดภัยว่าเออ ไม่ได้มาแบบว่าอ่ามามาเขาเรียกอะไรไม่ได้แบบว่า อ่าคือเป็นตัวแทนไอ เป็นตัวแทนเป็นเป็นตัวแทนที่อ่าสัญเป็นตัวแทนให้แบบว่าเราซื้อขายบ้านจริงเราไม่ได้ไปหลอกเอาบ้านมาอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคือเขาเป็นคนรับรองให้เออเป็นคนรับรองให้ว่างั้น หลังจากที่ปูนาไปจ่ายเงินกันเรียบร้อยกับสามีนะคะ ก็หลังจากไปจ่ายเสร็จเรียบร้อยหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะผ่านมาเนี่ย ก็ เราก็ได้รับข่าวจากไอ้ไอ้คนไปตรวจสอบบ้านว่าบ้านหลังนี้ อ่า จำได้บ่ที่ปูนาไปถ่ายถ่ายมันจะมีห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนใหญ่นะ ปูนาก็สังเกตเอ๊ะมันทำไมมันมีมันมีพรมปูปูมันมีพรมปูอยู่ชั้นหนึ่งแล้วมีพรมอีกชั้นสองปูนาก็บ่ได้สังเกตว่ามันบ่ได้ว่ามันเอ่อก็สังเกตอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นหยังต้องปูพรมตั้งทับกันนะปูนาก็คิดอยู่ได้แต่ว่าก็บ่ได้ไปเปิดเบิ่งนั่นนะพี่น้อง ก็สงสัยอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปเปิดเบิ่งว่ามันเป็นหยังคือต้องปูพรมทับกันสินะยาวตั้งแต่ห้องรับแขกมาจนถึงอัน ห้องนอนใหญ่ และหลังจากที่อัน อันคนไปตรวจบ้านคุณภาพบ้านนะเขาก็รายงาน รายงานผลกับปูกับปูนากับสามีมาว่าบ้านหลังนี้นะมีการอ่า มีการต่อเติมหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าบ่มีใบอนุญาต แล้วก็ไอ้พวกระบบไอ้ ระบบไฟในบ้านนี่ก็ไม่ถูกไม่ถูกกฎไม่ถูกกฎหมายคือแบบว่าต่อเติมกันเองแบบว่า แล้วก็ห้องนอนใหญ่นะแล้วก็ห้องรับแขกนะอ่ะพื้นพื้นมันบ่ตรงกันพี่น้องพื้นมันมันต่างกันอยู่จังซี่พี่น้องเนี่ยมันสูงต่างกันอยู่จังซี่พี่น้องและหลังคาหลังคาก็ไม่ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ ไอ เอ ซี นี่คือเอ่อ แอร์นะไอพวก เอ ซี หรือว่า Air Condition นี่พวกเนี่ย ก็มันเก่า มันเก่าแล้วก็ไม่เคยล้างแล้วก็แบบอื แล้วก็โอ้อะไรทุกอย่างแบบไม่ถูกไม่ถูกต้องสุขลักษณะเลยคือไม่ถูกสักอย่าง อะไรก็ไม่ถูกคือทำอะไรทุกอย่างในบ้านนะไม่ไม่มีใบอนุญาตเลย ปูนากับสามีฟังอย่างนั้น แล้วแล้วแล้วไอ้ inspection เขาก็บอกนะมัน ถ้าคุณจะซื้อบ้านแบบนี้นะเขาก็แนะนำนะถ้าเป็นถ้าเป็นผมเนี่ยนะผมจะไม่ซื้อนะเพราะว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตถ้าเกิดคุณอยากขายคุณจะขายบ้านไม่ได้ เพราะมันจะขายยากมาก นอกจากคนที่เขาซื้อบ้านแล้วเขาไปอยู่ แล้วตลอดชีวิตไม่ไม่คิดว่าจะขายอะไรนี้เขาอาจจะแบบว่าคนหรือคนที่อยากได้บ้านจริงๆนะ อันนั้นเขาอาจจะซื้อแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อแล้วทำแบบว่า ซื้อมาขายไปหรือว่าซื้อมาแล้วให้คนเช่าแล้วก็ถึงเวลาก็ขายนี่ผมแนะนำว่าอย่าซื้อเลยไอ้คน inspection เขาก็บอกมาจริงๆ ปูนากับสามีก็ไม่เอาแล้วอย่างนี้ก็ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เพราะว่าถ้าเราซื้อมาเกิดวันหนึ่ง เราอยากขายต่อแล้วมันจะขายไม่ได้เลย เพราะบ้านมันสร้างไม่ถูกไม่ถูกตามกฎแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตนะคะ นี่แหละปูนาก็เอาเรื่องราวมาเล่าให้สู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าบ้านหลังนั้น ปูนากับสามีเปลี่ยนใจนะคะกระทันหันเลย แล้วก็จะไปเอาเงินคืน <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปเอาเงินคืน เพราะว่าเงินที่เรา มัดจำค่าบ้านไว้เนี่ยเราต้องไปเอาคืนนะ แต่ว่าการที่จะไปเอาเงินคืนเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไปเราไปมัดจำไว้ที่บริษัทอ่าไอ Title Company คือบริษัทที่เขารับรองระหว่างเป็นตัวแทนนะ เป็นตัวแทน เป็นคน เป็นคนตัว เป็นตัวแทนระหว่างคนซื้อเจ้าของบ้านแล้วก็ไอเจ้าของบ้านเก่าแล้วก็ผู้ซื้อบ้านนะคะ คือเขาเป็น บริษัทนะคะ คอยจดทะเบียนรับรองว่า เจ้าของบ้านขายบ้านให้เจ้าของใหม่จริงนะคะ ฉะนั้นเงินมัดจำนี้เราจะไปเอาคืนนะคะ ก็ไม่มีปัญหาก็ก็เขาจะไม่หักอะไรสักบาท เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนใจได้นะคะ ถ้าเรา คือเรา back back up ได้ เพราะว่าถ้าเราไปตรวจสอบคุณภาพของบ้านแล้วบ้านมันไม่มันไม่ถูก ตาม ตามไอ้เขา inspection หรือว่าตามที่ อนุญาต คือสร้างบ้านไม่ถูกไม่ได้ขออนุญาตหรือว่าไม่มีใบอนุญาตในการ ซ่อมแซมหรือว่าตกต่อเติมอะไรเงี้ยมันมันมันมีผลดีต่อคนที่จะมาซื้อต่อแล้วก็คนที่เขาอยากซื้อบ้านให้คนเช่าหรือว่าซื้อบ้านแล้วขายต่อเนี่ยมันจะขายยากฉะนั้นนะคะปูนากับสามีก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ back up นะคะไม่ซื้อบ้านหลังนั้น แต่ว่า ก็ยังดูไปเรื่อยๆ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะไปดูอีกหลังนะคะ พรุ่งนี้มีนัดกับ realtor ไว้นะคะ นายหน้าขายบ้านไว้ เดี๋ยวปูนาจะไปกับสามีก็จะไปดูอีกทีว่าสภาพบ้านจะเป็นยังไงนะคะ แต่บ้านหลังนี้แพงกว่ากว่าหลังเก่าที่ปูนาตกลงซื้อไปแล้วนะ แพงกว่าเยอะพี่น้อง แพงไปประมาณอ่า อุ้ยเยอะเลย แพงเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าสภาพเป็นยังไง เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่แบบว่าให้คนเช่ารายวันไง แล้วก็ จะต้องไปดูว่า location เป็นยังไง สถานที่ของบ้านและลักษณะบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นปูนาถ้าปูนาไปเนี่ย ปูนาจะมา จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูว่าเออตัวบ้านเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ไอ้บ้านหลังตัวหลังนี้นะรู้สึกมันจะอยู่กับอยู่กับชายอยู่ใกล้กับเมืองชายทะเล เพราะว่าคนส่วนมากเขาจะมาลงมาเที่ยวเมืองชายทะเลแล้วก็จะมาเช่า บางคนก็มาเช่าเป็นวันสองวัน บางคนก็จะมาเช่าเป็นอาทิตย์ก็จะเป็นอ่ามาเช่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปูนากับสามีเดี๋ยวพรุ่งนี้ปูนาจะไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตาม ก็ถ้าใครนะคะ ตอนนี้นะคะที่อยากจะย้ายมาอยู่จากทางแถวแคลิฟอร์เนียหรือว่าทางนิวยอร์กหรือว่าทางโน่นนะคะ ถ้ายัง หาบ้านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้ปูนาซื้อบ้านแล้วสามารถมาเช่าบ้านปูนาได้นะคะ รับรองค่ะ เดี๋ยวจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ถ้าวันไหนที่ปูนาซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปูนาก็จะประกาศนะคะ ประกาศให้คนมาเช่าแล้วก็จะต้องสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ว่าใครจะมาเช่าบ้านได้ต้องดู background หลาย ๆ อย่างนะคะ ก่อนที่เราจะให้ใครมาเช่าบ้านเรานะคะ มันเป็นกฎของที่นี่นะคะ เราต้องตรวจสอบ background หรือว่าประวัติก่อนนะคะ ว่าเป็นคนดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ก็ พยายามค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูไปดูบ้านอีกหลังนะคะ โอเคนะคะนี่ค่ะ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะว่า เอฟ ซี ปูนาหลายคนถามมาเป็นยังไงพี่ปูนาบ้านหลังนั้น ตกลงซื้อได้เสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะนี่ค่ะก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นว่าไม่ได้ซื้อนะคะ เรา back back นะคะ เรา back up นะคะ เพราะว่าตามที่บอกนะคะ บ้านมันไม่ได้มาตรฐานนะคะ มันไม่มีใบอนุญาตในการต่อเติมนะคะ เราก็เลยจะไม่เสี่ยงในการไปซื้อนะคะ เพราะมันจะมีผลต่ออนาคตถ้าเราอยากจะขายบ้านนะคะ ก็โอเคนะคะ ปูนาก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหายสงสัยกันแล้วนะคะ แต่ปูนาก็ยัง ตามหาซื้อบ้านอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลดละนะจนกว่าจะได้นะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะใครชอบนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ Channel นะคะพี่น้องฝากกดหลายๆ กดแชร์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 หลายๆ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ปูนาทำคลิปมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ อ่าก็ ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างนะคะ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ